สวัสดีครับพี่น้อง ข่าวดีชาวนา กระทรวงพาณิชย์ลดราคาปุ๋ย ข้อมูลมาจาก อ่า ช่องสำนักข่าวช่องดังนะครับเนาะ ทีวีสีช่องเจ็ด อ่า ที่เพิ่นได้นำมาเสนอ ในส่วนนี้พ่อใหญ่กานต์เห็นว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮา ก็เลยนำมาเผยแพร่กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาได้รับรู้รับทราบเนาะครับเนาะ เพื่อที่จะได้บ่ตกข่าว เอาไปเบิ่งในส่วนของกระทรวงพาณิชย์พี่น้อง ลดราคาปุ๋ย อ่า พ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าวคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเฟสสองแล้ว เฟสแรกปี ปีกายนี่เป็นเฟสแรก ตอนนี้เป็นเฟสสองพี่น้อง เฟสสองนี่ อ่า เริ่มโครงการแล้วเนาะครับเนาะ เริ่มโครงการแล้ว ลดราคาปุ๋ย ตกกระสอบละเท่าใด มันมีรายงานในส่วนของรายละเอียดอยู่ ก็ไปเบิ่งรับชมรับ อ่า ไปเบิ่งรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าว อ่า ในส่วนที่พ่อใหญ่กานต์ได้นำมาเสนอนะครับเนาะ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆ แต่ว่าข้อมูลมาจาก เอ่อ กระทรวงพาณิชย์พี่น้อง กระทรวงพาณิชย์เนาะครับเนาะ ที่นี่ก็น่าจะโอเคอยู่ ก็ลองไปเบิ่งแฟ้มภาพกันซะก่อนพี่น้อง
ชมดีเดย์หนึ่งเมษายนค่ะ พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเตรียมเฮได้กับข่าวดีนะคะ เพราะว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่านำปุ๋ยจากโรงงานมาขายให้กับพี่น้องเกษตรกรในราคาที่ถูกกว่าปกตินะคะ ลดสูงสุดถึงกระสอบละ ห้าสิบ บาทนะคะ มีขายในช่องทางไหนบ้าง ต้องฟังข่าวนี้ดีๆเลยนะคะ ทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในเนี่ยร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีนโยบายคือนำปุ๋ยจากโรงงานมาลดราคาให้กับเกษตรกร สูงสุดก็คือกระสอบละ ห้าสิบ บาทค่ะ ผ่านโครงการเชื่อมโยงปุ๋ยราคาถูกให้กับเกษตรกรเป็นเวลา สาม เดือนด้วยกัน ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ เนื่องจากว่าใกล้ถึงช่วงเวลาเพาะปลูกโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางเนี่ยที่จะเริ่มปลูกข้าวกันแล้ว ก็หวังว่าจะช่วยลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ โดยก่อนหน้านี้ก็มีการดำเนินการเฟสแรกไปแล้วมีประชาชนตอบรับกว่า หนึ่ง ล้านกระสอบค่ะ การจำหน่ายปุ๋ยเนี่ยก็จะจำหน่ายผ่านกลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนนะคะ ส่วนพี่น้องเกษตรกรรายย่อยสามารถซื้อได้ที่สหกรณ์ที่เขารับซื้อปุ๋ยมาจากโครงการค่ะ
นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นข่าว ข่าวคราวที่เข้ามาดีเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับเกษตรกรชาวนาไทเฮา อ่า ที่กระทรวงพาณิชย์ อ่า ได้นำโครงการในส่วนของเฟสสอง ลดราคาปุ๋ยมาให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ บ่ว่าจะเป็นชาวนาหรือชาวสวนชาวไร่เนี่ยที่ใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ ที่นี่มีเอกสารมาชี้แจงอยู่ เอาไปเบิ่งรายรายละเอียดของเอกสารนำพี่น้อง พาณิชย์ พาณิชย์ลุยปุ๋ยราคาถูกเฟสสอง เริ่มหนึ่งเมษายน ถึงสามสิบมิถุนายนหกเจ็ดเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันมื้ออื่นนี่แล้วเนาะครับเนาะ มื้ออื่นนี่ล่ะ อ่าหนึ่งเมษาเนาะครับเนาะ วันหวยออก อ่า เดือนเมษาแล้ว ก็ไปเบิ่งว่ามันราคาเป็นจังใดกัน ที่เพิ่นนำปุ๋ยมาเสนอกับปุ๋ยเคมีทั่วไปพี่น้อง ที่ร้านขายขายขายทั่วไปนี่แหละเนาะครับเนาะ กรมการค้าภายในขยายโครงการเชื่อมโยงปุ๋ยเคมีราคาถูกเฟสสอง เริ่มหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสาม เอ่อ เริ่มหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ โอ้ก็หลายเดือนอยู่เด้เนาะครับเนาะ จนฮอดมิถุนาพุ่นนะ ลดต้นทุนเกษตรกรยืนยันปริมาณปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชมีเพียงพอต่อความต้องการ โอ้ รวมไปถึงยาปราบศัตรูพืชนำเด้ที่เพิ่นจะนำมาจำหน่ายเนาะครับเนาะลดราคาให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮา เอาไปเบิ่งต่อร้อยตรีจักราร้อยร้อยตรีจักจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในกล่าวว่าถ้าอ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูกก็ขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้ลงพื้นที่ที่ติดตามสถานการณ์ราคาปริมาณปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชณสหกรณ์การเกษตรสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องอยู่สุพรรณบุรีเพิ่นเด้พี่น้องจำกัดนะบริษัทสองพี่น้องจำกัด <coughs> ร้านสหสหกิจเคมีเกษตรและร้านสุนทรการเกษตรอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีน่าเห็นป่ะสุพรรณบุรีอีหลี ร่วมกับนางกัญจนาชมมี พาณิชย์จังหวัดสุพรรณบุรีนางอุบลนายอุบลเดชอุ้มสหกรณ์จังหวัดสุพรรณบุรีและผู้แทนสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีพบว่าทั้งปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชราคาปรับลดลงมากเมื่อเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอืมปีนี้ปุ๋ยก็น่าจะแพราคาถูกลงพี่น้องยังบ่พอในมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งเข้ามาอีกเนาะครับเนาะอู้โครงการดีๆทั้งนั้นเลย ส่วนด้านปริมาณการให้ปุ๋ยการใช้ปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดอื่นๆในภาคกลางคาดว่าจะมากขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งเกษตรกรชาวนาจะเริ่มปลูกข้าวและเริ่มมีการซื้อปุ๋ยกันมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปอย่างไรก็ตามทั้งสหกรณ์และร้านค้าที่จำหน่ายปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชต่างยืนยันว่าปริมาณปุ๋ยและยาปราบมีเพียงพอต่อความต้องการใช้ไม่มีปัญหาใดๆเอาสาธุขอให้ถูกลงถูกลงเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการพี่น้องสำหรับภาครัฐนะครับนะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาไทยเฮา อ่า ตอนนี้โครงการตัวนี้นี่เพิ่นอนุมัติตั้งแต่ปีกายแล้วนะครับเนาะ กระทรวงพาณิชย์นี่ลดราคาปุ๋ยนี่กระสอบละห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ อ่า ปุ๋ยเคมีทั่วไปตามท้องตลาดที่ขายจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ เฮาต้องไปซื้อในส่วนของสหกรณ์การเกษตรแน่หรือว่าร้านค้าตัวแทนที่เพิ่นขายปุ๋ยให้กับ อ่า ราคาปุ๋ยลดราคาตัวนี้เด้อ บ่แม่นว่าจะไปซื้อปุ๋ยร้านอื่นทั่วไปนี่เพิ่นก็บ่ลดแล้วเนาะครับเนาะ ยิ่งเป็นร้าน อ่า ร้านค้าปลีกนี่แถวในชุมชนจังซี่นี่แฮ่งแพงเด้อบัดนี้ อ่า เพราะฉะนั้นการซื้อปุ๋ยก็ไปซื้อร้านที่เพิ่น ที่เพิ่น ที่เพิ่นระบุไว้เนาะครับเนาะ ที่เพิ่นระบุไว้ในส่วนของภาค ภาครัฐที่หรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ลดราคาปุ๋ยห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ ก็เช็คเบิ่งพี่น้องว่าจังหวัดเจ้าของมีหม่องไหนที่เพิ่นขายปุ๋ยเนี่ยนะ อ่า ขายปุ๋ยลดราคานะ อ่า ให้สำหรับ สำหรับของภาครัฐเนาะครับเนาะที่ อ่า สนองนโยบายในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ ก็ลองเบิ่ง ลองเช็คเบิ่งพี่น้องว่าหม่องใดเนาะครับเนาะ เฮาก็ไปซื้อหม่องหันละ อ่า เฮาก็ไปซื้อหม่องหันละ อ่า รวมไปถึงยาปราบศัตรูพืชเนาะครับเนาะที่เพิ่นจำหน่ายขาย เอ่อ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆอยู่เนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นโครงการอีก เอ่อ อีกหนึ่งโครงการดีๆ เพราะว่า อ่า อันนี้เริ่มเฟสสองแล้ว เพราะว่าแสดงว่าได้รับผลตอบรับมาอย่างดีคือกันพี่น้อง อ่า ผลตอบรับออกมาดีคือกัน อีกหนึ่งโครงการของภาครัฐที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเพื่อที่จะลดต้นทุนในการผลิตลงเนาะครับเนาะ ราคาข้าวมันถูกก็ต้องลดต้นทุนลงนำ แล้วโครงการอีกโครงการหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาก็คือปุ๋ยคนละครึ่ง อ่า รัฐครึ่งหนึ่ง ชาวนาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> อ่า คนละครึ่ง คนละครึ่งนั่นแหละ ก็ลองเบิ่งพี่น้องเนาะครับเนาะ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ